insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ไม่รอดแน่ จับตาเกมขย้ำประยุทธ์ หลังเล่นต่อ โนแคร์เรตติ้ง ส่งสัญญาณพลังประชารัฐลุยไฟ การพบปะกันระหว่างนายกรัฐมนตรี และสสพลังประชารัฐ มีการส่งสัญญาณออกมาจากพลเอกประยุทธ์ ว่ายังไม่ถอดใจ พร้อมที่จะไปต่อกับพลังประชารัฐในสมัยหน้า เป็นการเน้นย้ำให้ขุนศึกเกิดความมั่นใจ เรียกคืนศรัทธา หยุดภาวะเลือดไหล ควันหลงศึกอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ของฝ่ายค้านเมื่อ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีการหยิบยกความผิดพลาดในการบริหารราชการแผ่นดินขึ้นมาชำแหละขยี้แผลเลี้ยงกระแสโจมตีรัฐบาล นับเป็นการอุ่นเครื่องก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลจะเวียนมาถึงในช่วงเปิดสมัยประชุมสภาครั้งถัดไปในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ ท่ามกลางการจับตาถึงท่าทีผู้นำรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจะตัดสินใจกับอนาคตของตัวเองอย่างไร จะเลือกฝ่าดงพงไพรลุยไฟเข้าลานประหารของฝ่ายค้าน หรือรีเซ็ตเกมยุบสภาเลือกตั้งใหม่ บรรยากาศเบื้องหลังคู่ขนานการอภิปรายครั้งที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์มีโอกาสพบปะพูดคุยกับสสพลังประชารัฐหลายคนอย่างใกล้ชิด นอกจากบรรดาลูกพรรคพลังประชารัฐจะตบเท้าให้กำลังใจแล้ว สิ่งสำคัญที่หลายคนรอคำตอบจากพลเอกประยุทธ์คือความชัดเจนว่าจะเอาอย่างไรต่อไปในทิศทางการเมืองในที่สุดก็ได้เห็นทิศทางการเดินหมากต่อเป็นที่เรียบร้อย การพบปะกันระหว่างนายกและสสพลังประชารัฐมีการส่งสัญญาณออกมาจากพลเอกประยุทธ์ว่ายังไม่ถอดใจพร้อมไปต่อกับพลังประชารัฐในสมัยหน้าเป็นการเน้นย้ำให้ขุนศึกเกิดความมั่นใจเร่งเรียกคืนศรัทธาหยุดภาวะเลือดไหลโดยหนึ่งในสสพลังประชารัฐถามพลเอกประยุทธ์ว่าสามารถขึ้นป้ายรูปคู่กับตัวเองในพื้นที่ได้หรือไม่ก็ได้รับคำยืนยันจากนายกว่าขึ้นป้ายได้เลยเหมือนเดิมอย่าหวั่นไหวผมเล่นต่อ ขณะที่สสภาคใต้สะท้อนฟีดแบ็กในพื้นที่ว่าคนใต้ยังรักลุงตู่ทำเอาบิ๊กตู่หัวเราะเอิกอาร์กชอบใจยกใหญ่ นอกจากนั้นเริ่มเห็นปรากฏการณ์ที่อดีตผู้สมัครของพรรคเดินกันขวักไขว่หลังได้รับสัญญาณจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมอบหมายผู้เกี่ยวข้องหาตัวผู้สมัครในการเลือกตั้งครั้งต่อไปจึงรีบออกตัวเร่งจับจองพื้นที่ลงกันเป็นแถว การแสดงท่าทีมั่นอกมั่นใจของพลเอกประยุทธ์ดูจะขัดกับความรู้สึกของใครหลายคนที่ต่างมองว่าเส้นทางนับจากนี้มีแต่ด่านโหดด่านหินรออยู่ข้างหน้าอย่างน้อยที่เห็นชัดๆคือศึกซักฟอกแบบลงมติตอนกลางปีและประเด็นการดำรงตำแหน่งนายกแปดปีที่ฝ่ายค้านรับดาบรอยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ยังไม่นับเรื่องฝีมือการบริหารงานที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในเรื่องเศรษฐกิจปากท้องข้าวของแพงทั้งแผ่นดินและประเด็นความขัดแย้งต่างๆที่ล้วนเป็นตัวตัดแต้มดึงความนิยมของรัฐบาลให้ดิ่งเหวชนิดที่ความเชื่อมั่นแทบไม่เหลือเห็นได้จากสวนดุสิตโพลที่สำรวจความเห็นประชาชนถึงวิกฤตเศรษฐกิจจะส่งผลกระทบต่อรัฐบาลอย่างไรอันดับหนึ่งประชาชนกลุ่มตัวอย่าง เจ็ดสิบแปดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ มองว่ารัฐบาลไม่มีเสถียรภาพอาจยุบสภาอันดับสองประชาชนไม่เชื่อมั่นรัฐบาล เจ็ดสิบหกจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่ ห้าสิบเก้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ มองว่าการยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ก่อนรัฐบาลครบเทอมน่าจะเป็นไปได้และ ห้าสิบสองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าหากได้รัฐบาลชุดใหม่เข้ามาบริหารประเทศเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้นส่วนนิด้าโพลที่เปิดเผยผลสำรวจว่าควรยุบสภาโดยเร็วที่สุดถึง ห้าสิบแปดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผลโพลสองสำนักค่อนข้างสอดคล้องต้องกันว่าเรตติ้งของรัฐบาลและตัวพลเอกประยุทธ์อยู่ในช่วงขาลงอย่างยากจะปฏิเสธในเมื่อยังไม่สามารถแก้ปัญหาปากท้องให้เป็นที่น่าพอใจของคนทั่วไปที่เดือดร้อนแสนสาหัสอารมณ์ความรู้สึกของคนในสังคมจึงค่อนข้างสวนทางกับความมั่นอกมั่นใจของพลเอกประยุทธ์ที่ใจดีสู้เสืออยากจะไปต่อทำราวกับว่าเส้นทางข้างหน้าปลอดโปร่งไร้อุปสรรคใดๆทั้งที่คู่ต่อสู้ขั้วตรงข้ามและพรรคร่วมขั้วเดียวกันในตอนนี้ต่างวางเกมขย้ำพลังประชารัฐและพี่น้องสามปอให้เละอยู่รอมร่อขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ